เปิดตัวไปที่เรียบร้อย Audi RS Q3 นะครับ Compact SUV 400 แรงม้า 0-100 4.5 วินาทีเท่านั้นเองนะครับ 4,750,000 บาท บนตัวถัง Q3 นะครับ แต่ความโดดเด่นคือการตกแต่งสไตล์สปอร์ตทั้งคันเลย ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่ง Black Edition นะครับ ตัว Audi Ring ที่เป็นสีดำนะครับ รวมไปถึงการเซ็ตช่วงล่างสไตล์สปอร์ตนะครับ ตัวเนี่ยจะเตี้ยลงกว่าตัว Q3 ปกติ 10 มิล รวมไปถึงภายใต้ฝากระโปรงอันนี้นะครับ เครื่องยนต์ 2.5 เบนซินเทอร์โบนะครับ 5 สูบของเขา 400 แรงม้าที่บอกเลย 0-100 4.5 วินาที แล้วก็เสียงท่อเนี่ยคือแบบอลังการมากๆนะครับเขาคือเครื่องเดียวกับตัว TTRS นั่นเองนะครับ ความโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยคือล้อคุณผู้ชมรุ่นนี้จะมาพร้อมล้อขนาด 21 นิ้วนะฮะคือใหญ่ที่สุดในลายใหญ่ที่สุดใน segment แล้วรวมไปถึงตัวเบรกนะครับคาลิปเปอร์เบรกสีแดงนะครับของ RS เขาซึ่งโดดเด่นมากๆนะยางซีรีส์ 255 35 R21 นั่นเองนะครับแบบนี้เลยนะอลังการมากรวมไปถึงที่ผมบอกการตกแต่งสไตล์ Black Edition นะครับฝาครอบกระจกมองข้างสีดำเงานะครับแล้วก็รุ่นนี้จะมีแค่รุ่นเดียวที่หลังคาแบบ Panoramic Sunroof นะครับด้านท้ายคุณผู้ชมรุ่นนี้นะมาสไตล์สปอร์ตทั้งหมดเลยนะพวกการตกแต่งสีดำนะแล้วก็ ชุดไฟท้ายนะฮะที่เป็นแบบ LED guide ของเขา ซึ่งความพิเศษของ Audi แล้วก็เป็นจุดเด่นคือชุดไฟเลี้ยวต่างๆ ที่เป็นแบบ sequential นะจะวิ่งตามที่เราเปิดไฟเลี้ยวต่างๆเลยนะครับเนี่ยปลายท่อนะครับเป็นสีดำเงาแบบนี้เลย ซึ่งเสียงของเขาเนี่ยอลังการมากนะเป็นรุ่นที่แบบว่า high performance ของรุ่นเป็น top line สุดในรุ่นของเขาแล้วนะทีนี้เราไปดูภายในกันต่อว่ารุ่นนี้นะครับสปอร์ตโดดเด่นขนาดไหน เร้าใจขนาดไหนครับ ภายในสปอร์ตจัดเต็มเลยไม่ว่าจะเป็นแผงแดชบอร์ดนะครับที่ตกแต่งด้วยหนัง Alcantara รวมถึงตัวลายคาร์บอนนะครับแล้วก็badge quattro ของเขาขับ4อันเลื่องชื่อของ Audi นะฮะแล้วก็พวงมาลัย 3 ก้านทรงสปอร์ตนะครับท้ายตัดด้านข้างตัดทั้งหมดแล้วก็เป็นหนัง Alcantara นะครับซึ่งอันเนี้ยมีประโยชน์มากเวลาคุณขับขี่ด้วยความเร็วสูงนะครับชุดจอยังคงความอเนกประสงค์ไม่ว่าจะเป็นตัวจอ Virtual Cockpit นะครับแสดงผลทั้งมาตรวัดต่างๆ รวมไปถึงเวลาคุณเปิด map ก็ขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ระบบ Entertainment นะครับของ Audi เลยเป็นแบบ Touch Screen ซึ่งใช้งานได้ลื่นไหลมากๆ คุณผู้ชม ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งรุ่นนี้นะครับ เกียร์เป็นแบบ 7 Speed S-Tronic นะคือมีการเปลี่ยนที่ฉับไว แล้วก็เวลาเปลี่ยนเนี่ยนะจะมีเสียงด้านหลังบุบบุบบุบด้วยนะคือมันเร้ามากๆเลยคุณผู้ชม ในส่วนของเบาะนะครับรุ่น RS นะครับเป็นการดีไซน์แบบ Bucket Seat ซึ่งก็จะมีโลโก้ RS รวมไปถึงตัวเบาะเนี่ยจะเป็นแบบ Honeycomb นะก็จะมี look ที่สปอร์ต แล้วก็ยังมีความสะดวกสบายอยู่นะครับซึ่งผมลองนั่งดูแล้วนะครับไม่ได้แข็งแบบรถสไตล์สปอร์ตนะยังนั่งสะดวกสบายอยู่แล้วก็ที่สำคัญคือรุ่นนี้นะครับการเปิดตัวของ Q3 นะจะมีการเพิ่มเติม line up รุ่นใหม่ก็คือ 40 TFSI ทั้งรุ่นปกติแล้วก็ตัวถัง Sportback นั่นเองนะครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับตัว 40 TFSI นะฮะจะเป็นระบบขับเคลื่อนแบบ Quattro นั่นเองนะก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมาก ๆ โดย Audi Q3 นะครับรุ่นปกติ 40 TFSI นะครับราคาอยู่ที่ 2,750,000 บาท แล้วก็ Q3 Sportback นะครับ 40 TFSI นะฮะ 2,990,000 บาทนั่นเองครับ และนี่คือทั้งหมดของ Audi Q3 นะครับไฮไลท์ก็คือตัว RS เลย แล้วก็อีก 2 รุ่นย่อยที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ หลัก ๆ โดยรวมประมาณนี้ใครสนใจมาชมกันได้ที่ Audi ประเทศไทยนั่นเองครับผม